ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บีจันจิรานะคะ หรือหลายๆคนเรียกกันว่าคุณจิตอาสานะคะ ก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักกับจันจิรามาบ้างแล้ว ใน ผู้จัดตลาดศิลปิน แล้วก็ ผู้จัดการของหาญกล้าซาวด์ ทั้งสองอย่างที่จันจิราเคยทำมาค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวงดนตรีเกี่ยวกับการบันเทิงมาวันนี้จันจิราและเพื่อนๆมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอนะคะ ก็คือในส่วนของเส้นทางจิตอาสา เส้นทางจิตอาสาคืออะไร ก็คือ เราหลายๆคนเราทุกคนที่สามารถ ทำได้นะคะ ที่จะเดินไปบนเส้นทางนี้ เรามาขยายความคำว่าจิตอาสากัน จิตอาสาแปลว่าอะไร จิตอาสาหมายถึง การ มีจิตที่จะเป็นผู้ให้ คิดที่จะให้ คิดที่จะบริจาค คิดที่จะเสียสละ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองสิ่งของหรือว่าสติปัญญาแม้แต่เวลาของเราเอง โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนกลับมา แต่ในการที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนกลับมา คุณจะได้อะไรกลับมาจากตรงนี้ก็คือ หนึ่ง ความอิ่มเอมใจ ได้รอยยิ้ม ได้ความสุข ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากตรงนี้นะคะ ได้มิตรภาพดีๆ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ อยากให้ทุกคนมาร่วมเดินทางบนเส้นทางจิตอาสาด้วยกัน ไปดูกันว่าเพื่อนร่วมทางของเราจะมีใครบ้างนะคะ เริ่มจากโค้ชธนากรก่อนเลยนะคะ ว่าที่ด็อกเตอร์ของเรา แล้วก็ผมนะคะ แล้วก็ สิบตรีส่งเสริมทหารของเรานั่นเอง ไปดูกันว่าพวกเขาจะมีเด็กรุ่นใหม่ๆ เขาจะมีแนวคิดยังไงกันบ้าง ไปพบกับพวกเขาค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อธนกร อุ่มแย้มครับ ชื่อเล่นโคครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ป.เอกครับ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิทยาศาสตร์ทางทะเลครับ จิตอาสาในมุมมองของผมนะครับ ไม่ใช่แค่การบริจาคสิ่งของ แต่เป็นการเข้าไปทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับชุมชนนั้นๆ เมื่อคนในชุมชนนะครับ เห็นประโยชน์ในสิ่งที่เราทำ พวกเขาก็จะสานต่อ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ครับ ดังนั้นนะครับ ผมและพี่ๆนะครับ ที่เคยร่วมทำจิตอาสากัน จึงได้ก่อตั้งเพจใน Facebook ชื่อว่าเส้นทางจิตอาสา เพื่อใช้เป็นกระบอกเสียงและสร้างเครือข่ายจิตอาสาขึ้นครับ เส้นทางจิตอาสาของพวกเราจะเป็นอย่างไร จะไปในทิศทางไหนนะครับ โปรดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลาภาราศีเมดีนะคะ ก็เป็นนักศึกษาชั้นปีสามอยู่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ กิจกรรมที่ชอบทำในยามว่างก็มีหลายอย่างค่ะ ผลก็เข้าชมรมหลายอย่าง แต่หนึ่งในนั้นก็คือการทำการจิตทำงานจิตอาสา ซึ่งผลว่ามันเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ เพราะว่าการทำจิตอาสาเนี่ยมันทำให้เราฝนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่า แล้วก็ คือแทนที่เราจะไปแบบใช้เวลาเรื่อยเปื่อย เรารู้สึกว่าแบบเราได้ทำเพื่อคนอื่นบ้าง ซึ่งปกติถ้าเราอยู่มหาลัยเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ อย่างเช่นแบบ เราก็แค่แบบทำให้กับมหาลัย แต่นี่คือทำให้คนอื่นทำให้คนที่ไม่มีเนี่ย รู้สึกว่าเรามีประโยชน์กับสังคมค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิบตรีส่งเสริมแก้วสุขศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอมนะครับ ทำไมถึงมาเป็นจิตอาสาล่ะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ได้แบ่งปันสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของหรือ ความรู้ความสามารถนะครับ หรือว่า ความช่วยเหลือต่างๆนะครับ โดยที่เราไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทนนะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ฟังดู แปลกๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ย คือ คือมิตรภาพนะครับ คือความประทับใจนะครับ คือความภูมิใจที่ได้ ที่ได้ทำมาลงไปนะครับ ก็ เป็นการทดแทนพระคุณแผ่นดินนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทำนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมกันเป็นจิตอาสานะครับ แล้วคุณก็จะพบกับเรื่องราวดีๆต่างๆมากมายนะครับ ที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะครับ แล้วพบกันนะครับผม
โอเค หลังจากที่พบกับทั้งสามคนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับสามสาวกันบ้าง กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มพนักงานบริษัท กลุ่มพนักงานออฟฟิศ ไปดูกันว่าทำไมพวกเขาถึงอยากมาเป็นจิตอาสากัน ไปพบกับเธอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพวกเราทีมงานเส้นทางจิตอาสานะคะ จะมาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักนะคะ กับเพจของเราอ่าเริ่มที่ น้องบีมก่อน
อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อบีมนะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ เอ่อหจกประยูรออคิด เออบอกไปแล้วนะ อ่าหจกประยูรออคิดทำเกี่ยวกับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ส่งออกต่างประเทศ แต่หน้าที่หลักก็ วาดรูปอะไรอย่างงี้ อืม ที่มาทำ โครงการจิตอาสา เพราะว่าอยากสัมผัส เอ่อ กับสิ่งที่เรียกว่าให้คนอื่นน่ะ เออ เป็นยังไง ลองได้ทำมา โครงการที่ ไปทำมาโครงการแรกคือไปสร้างฝายที่ แม่ฮ่องสอน ดีมาก พอเราทำแล้วเห็นผลเลยว่ามัน มีน้ำขึ้นมา มันจะชุ่มชื้นขนาดไหน รู้สึกดีใจไปตอนนั้นเลย ซึ่ง ตอนทำก็เหนื่อย แต่ว่าพอเห็นผลแล้ว มันชื่นใจมาก Next พี่แหววค่ะ
ต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ แหววนะคะ ทำงานอยู่ที่หจก.ประยูรออคิดเหมือนกันค่ะ ค่ะ หน้าที่ที่ทำก็คือทำเกี่ยวกับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ซึ่ง งานนี้ก็จะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับการทำจิตอาสา แต่การที่เราได้ทำจิตอาสาครั้งนี้ค่ะ เนื่องจากโครงการแรกก็คือไปกับบีเหมือนกัน คือเราไปสร้างฝายชะลอน้ำตามรอยตามรอยให้ในหลวงนะคะ คือเราอยากทำตามปณิธานของในหลวงที่ท่านได้สร้างเอาไว้มากมายให้กับประเทศของเรา ก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำจิตอาสานี้ค่ะ
โอเคสำหรับพี่กุ๊กนะคะ พี่กุ๊กก็จริงๆแล้วมีอาชีพเป็นนักวิจัยนะคะ แล้วก็งานงานเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเคยออกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนหลังเนี่ยไม่ได้ออกพื้นที่ก็เลยโหยหาการออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็การไปทำกิจกรรมอะไรที่ต่างจังหวัดหรือว่าทำอะไรให้คนอื่นนะคะ ก็ทีนี้เอ่อได้ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมทั้งสองนะคะ ก็คือน้องบีมแล้วก็น้องแหววนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนในกลุ่มนะคะ ว่าไปทำฝายที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันนะคะ ทีนี้ก็เลยเราพวกเราก็เลยมีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ ก็เลยอยากจะไปจัดกิจกรรมอาสาที่อื่นๆบ้าง แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีจิตสาธารณะได้เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันกับเรานะคะ แล้วก็มาคอยดูแล้วก็คอยไปสำรวจที่ใหม่ๆกับเรานะคะ ว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขามีความต้องการอะไรบ้าง แล้วเราสามารถที่จะไปช่วยทำอะไรให้เขาได้บ้างนะคะ
ที่พบกับสามสาวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เล็กทาราแล้วก็พี่ชาชาลิสาทำไมเขาและเธอสองคนนี้ถึงได้มาเป็นจิตอาสาได้มาเดินบนเส้นทางจิตอาสานะคะ ไปฟังความคิดของเขากันเลย
สวัสดีครับ ผมธาราพนารัตน์นะครับ ชื่อเล่นว่าเล็ก ตอนนี้ทำอาชีพขายของออนไลน์อยู่นะครับ ที่ว่ามาทำกิจกรรมจิตอาสา เนื่องจาก ผมต้องการตามรอยพ่อหลวงของเรานะครับ แล้วก็มันเราจะรู้สึกได้เวลา เป็นผู้ให้เราก็จะมีความสุขใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ ผมก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาเยอะๆนะครับ เพราะว่า หลังจากทำกิจกรรมแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรกลับมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ความรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างเช่นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนหมู่มาก แล้วก็ การ ทำงานกันเป็นทีม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ช่วยติดตามรายการเส้นทางจิตอาสาด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชลิสาเลิศโยลิศนะคะ ชื่อเล่นที่เพื่อนๆและน้องๆเรียกกันคือพี่ชานะคะ วันนี้ขอถือโอกาสคุยกันเรื่องจิตอาสาว่าจิตอาสาคืออะไร แต่ความเป็นจริงแล้วคำว่าจิตอาสานี้มันมีความหมายที่ชัดเจนและสวยงามในตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ จิตอาสาก็คือเราอาสาที่จะเข้ามาช่วยชุมชน ในโครงการต่างๆที่ก็จัดขึ้นมา แน่นอน เราเป็นผู้ให้ แต่ขณะเดียวกันเราเป็นผู้รับ สิ่งที่พี่ได้รับจากการเข้าโครงการนี้ก็คือพี่ได้มิตรภาพอันสวยงาม ความมีน้ำใจ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันจากคนเข้าโครงการ และจากคนในชุมชนที่เราเข้าไปนะคะ พี่ขอเก็บความประทับใจ และความทรงจำนี้ไว้สำหรับพี่นะคะ แล้วคุณล่ะคะ ทางเส้นทางจิตอาสาของเรามีโครงการและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะ เราขอเชิญเชิญท่านเข้าร่วมเดินทางมากับเรา คอยอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่รู้จักกับเพื่อนร่วมทางของเราทั้งเก้าคนไปแล้ว เราก็จะได้รู้ว่าทำไมเราพวกเขาถึงมีความคิดที่จะทำ พวกเราถึงมีความคิดที่จะทำ พวกคุณก็ทำได้ เพียงแต่ว่ามีใจที่จะทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง ไปเดินบนเส้นทางเดียวกับเราค่ะ แล้วเรามาแชร์ประสบการณ์กัน ไม่จำเป็นต้องเดินไปทำกับเราทุกทริป ก็คือคุณจะไปทำที่ไหนก็ได้สามารถส่งคลิป ส่งรูปภาพมาแชร์กันในเพจของเรา อย่าลืมไปกดไลค์ในเพจเส้นทางจิตอาสา แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย